หลังจากที่จูนเพ็ญชุลีภรรยาของนักร้องดังหนุ่มกะลาเดินหน้าฟ้องบุคคลที่สามและเรียกเงินทดแทนจากอีกฝ่ายสิบล้านบาทและศาลรับฟ้องแล้วล่าสุดทนายชายพัฒน์อนุสรณ์อสุรพงษ์ทนายความของจูนก็ได้อัปเดตเหตุการณ์ล่าสุดหลังได้ขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีเพื่อเรียกค่าทดแทนซึ่งทางคู่กรณีนั้นไม่ได้เดินทางมาและกล่าวอ้างว่าเป็นแค่แฟนเพลงของหนุ่มกะลาและไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวเป็นการกล่าวอ้างลอยๆทางโจทก์แค่คาดเดาไปเองจึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนคดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้เพราะตัวคู่กรณีไม่มาโจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนสิบล้านบาทจำเลยให้การต่อสู้ว่าจำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาวเป็นการกล่าวอ้างลอยๆโจทก์คาดเดาไปเองโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนเมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป เปิดหลักฐานการให้ศาลตัดสินครับ ศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพงที่ไม่ต้องพยายาม